โฟมเกมเมอร์นะคะ วันนี้โฟมก็จะมาโปรโมท channel เอ้ยช่องของน้องนะคะ ของน้องเอ่อ เอ็ม อาร์ นะคะ คือน้องน้องของของดิฉันของของโฟมเองแหละ เอามานี้นะ ก็จะให้ไปดูว่ามีอะไรบ้างในเซิร์ฟนี้นะแป๊บนึงขอที่ปากคนก่อน ขอที่ปากคนก่อน
เหนื่อยชอบ
อย่าปากดีดิ
เหนื่อยชอบเหนื่อยชอบเหนื่อยหัวเราะ
ยศก็อืมตอนนี้ก็จะเป็นยศเจ้าของเซิร์ฟคนที่สี่
เฮ้ย
ก็บอกว่าถ่ายตรง
เอิมขอเดินดีกว่า เดินตรงนี้ดีกว่า นี่คือยศนะคะ มองไม่เห็นบิน
โง่เฮ้ยไป
เจ้าของเซิร์ฟแล้วก็
แหมไม่เอาความเอียงเลย
อืม เจ้าของเซิร์ฟ อือหือเจ้าของเซิร์ฟคนที่หนึ่งเบสเกมเมอร์ คนที่สอง อันนี้ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ อ่านไม่ออก
เออไอเบียนใส่ได้เท่อะเพื่อน
คนที่สาม นี่คนที่สี่นะ
จัดการใส่ดิเพื่อน
นี่แอดมินคนที่หนึ่ง
ใส่หน้ากากก่อนดิ
คนที่สอง
เอ้ย
ที่สาม
ถ่ายหน้าตาดีๆนะถ่ายได้
ที่สี่
ใส่หน้ากากด้วย
อันนี้ไม่อยู่รถไหลอ่านไม่ออกเปิดไม่เถอะ
หน้ากากด้วย
ต่อไปนะ
หน้ากากหน้ากากหน้ากาก
นี่ก็จะเป็น shop
ใส่เนียน
หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ต้องเกิดอย่างเงี้ยนี่
เหี้ยแค่มีคนมัน <laughs> นอนแปะอะไร
ทำไม เออเอาดิเอาดิ
ใช่ปะใช่ปะช็อปปะ
เออใส่ดิ
เปิดหีบไม่ได้ ไม่รู้เป็นไร
เอ้ย
ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะคะ พอดีว่าเด็กปากหมาไม่อยู่รำคาญ
เออค่ะเด็กปากหมาอยู่ค่ะ
เป็นไรคะอีตุ๊ด
อะไรค่ะ
ตบให้หรอก
อะไรค่ะ
ตบฟันร่วงหรอก
ไม่ใช่อะไรค่ะ แกก็ดูค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมหรอเคยโดนตบป้า
อีโมค่ะผู้ติดตามอยู่กี่คนค่ะไม่เคยค่ะ
เคยโดนตบป้า อืมอืมเหมือนไส้
มีเสียงกูเลยกูไม่เอานะ
อันนี้กฎของเซิร์ฟหนึ่ง
เจ้าของเชื้อเลยค่ะ
ห้ามขอ โอ พี สอง ห้ามขอ จี เอ็ม
ไม่ให้ค่ะอยู่แล้ว
ห้ามพูดคำหยาบ
กูกูจะพูดนะมีปัญหา
<laughs> ตีน ห้ามด่าแอดระวังแอดแบน
แบนไปเด็กกูกูไม่ง้อ
ห้ามโปไม่งั้นแบน
กูจะโกง
ห้ามเกรียน ถ้าพบเห็นให้แจ้งแอดเลยทัน
กูฟังตั้งนานอยู่เมื่อกี้
ทันทีนะคะ แต่เขียนไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยไปหลอกไปหลอกไปหลอกเอ้ยนี่นี่นี่ยอดมนุษย์ยอดมนุษย์แตงโม
ลกไปเบ็ด
อ้วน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 
กดทุกข้อทำจริงหมด ตรงนี้มึงสร้างอะไร
เฮ้ยหน้ากู
อ๋อ
รอ
ตรงนี้ก็
ดูดิดูกระจก
เป็น
เอา
เอิ่มแบบ มี spawn กับ home set นะไป home set ก่อน แค่เนี้ยยังไม่สร้างอะไรเลย
หลังบ้านมันเสร็จ ก็ต้องใส่เกลือมาบอก
ตรงนี้ไปกลับไปที่เดิมก่อน
เฮ้ย ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
ทำกำแพงด้วยนะ
แค่ชักว่าวฮะ
แค่ดูหนัง
ฮะชว
ชาวาครับ
ชวาโอ้โหอันนี้เป็น พีวีพี
อ๋อไปเที่ยวตลาดชวา
ไม่ชวาไม่ไม่ใช่
ชวัม
อ๋อ
ไปชะอำอุ๊บอุ๊บครับ
อ๋อ ชะอำอึ๊บอึ๊บเอ้ยแปะดิแปะนี่ตบให้หรอก พอแล้ว
ลาวอะคลิปมึงอะ
เคยโดนตบปะ
ไม่เคยไม่เคยมานั่งเนี่ย เคยเพื่อนนวลวิ่งหนีกลับบ้านร้องไห้แล้ว
มันเก่าเนี่ยว่าจริง
อยากลองปะล่ะ
โดนเขา ตวกซะ
เอาเยอะเอ๊ะ
เบสที่ไม่ใช่ปอบไม่กระซวกไส้ใครหรอก
เอ๊ะ เอ้ยเอาเอาคลิปลงหน้าไอเบสเลยลงคลิปเลย
ไม่เอามันน่าเกลียด
ดังแน่ไอเบสอะ
เบสน่าเกลียด
ดูหน้าดิย่ำย่ำย่ำมนุษย์แตงโม
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย